นะครับจะเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง masongduu กับพระเครื่องวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะครับยอดนิยมนะครับตั้งแต่ปีหนึ่งศูนย์ถึงปีสองสามนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตนำหนังสือที่ประกวดพระได้มาตั้งนานนะมาแกะแล้วก็ รับชมเป็นภาพวิทยาทานกันนะครับ นี่เป็นเหรียญรุ่นแรกสร้างปีหนึ่งศูนย์นะครับสวยงามเลยนะครับปีหนึ่งศูนย์ เนื้อเงินเนื้อกระไหลทองนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่า ฉลองอายุครบรอบแปดสิบปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับ มีหลากหลายพิมพ์นะครับเผื่อเข้าไปซื้อพระตามบ้านจะได้จำได้นะครับ เนื้อเงินเนื้อนวะ นวะกระไหลทองนะครับเนื้อรมดำ นี่เนื้อนวะนะครับ นี่รมดำรมดำก็ค่อนข้างจะสวยงามนะผมชอบนะเหรียญรมดำนะครับ ชอบมากกว่าเนื้ออื่นๆนะครับ แต่เกิดเนื้ออื่นๆก็คือเช่นเนื้อเงินก็จะแพงกว่าเนื้อรมดำนะครับ อันนี้เป็นรุ่นหนึ่งหนึ่งนะครับรุ่นสองนะครับหนึ่งหนึ่ง ถัดมาจากปีหนึ่งศูนย์นะครับเป็นเหรียญไข่เหมือนกันนะครับแต่เขียนเป็นพระครู วิริยะกิตินะครับหลวงปู่โตะ ปีหนึ่งหนึ่งครับ นี่จดจำพิมพ์ทรงให้แม่นนะครับ เพื่อจะไปซื้อพระตามบ้านนะครับ จะได้จำได้นะครับ ปีหนึ่งหนึ่งนะครับ กับปีหนึ่งหนึ่งผิวไฟลมดำนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญ จิโกนะครับจิโกจิโกรุ่นสามละจิโกนะครับ มีสร้างกลมใหญ่กลมกลางกลมเล็กนะครับ กลมกลางกลมเล็กสร้างแจกนะสามหมื่นเหรียญนะครับกลมเล็กก็สามหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ มีรอยจานนะหลังเงินดวง นี่สวยเลยนะครับ จะเป็นพระติดรางวัลมานะครับเพื่อ พี่ๆนำมาลงกันนะครับ พระติดรางวัล อีกรุ่นหนึ่งนะครับปีหนึ่งสอง นี่รุ่นนี้ หลวงปู่โต๊ะ ยันดวงนะครับ หลวงปู่โต๊ะยันดวง เสาห้าด้วยนะครับโอ้เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ปลุกเสกเสาห้าพิธีแข็งนะครับเสาห้าเป็น เป็นวันที่แข็งนะครับปลุกเสกพระเครื่องจะดีนักเลยนะครับ นี่ยันดวงนะครับ นี่เป็นเหรียญเสริมนะเหรียญเสริม แปดสิบปีเหมือนกันนะครับปีพันที่สองหนึ่งหก หนึ่งหกรุ่นแรกปีเท่าไหร่ครับหนึ่งศูนย์นะดำดำ อืมเป็นย้อนนะ ธนบุรีเหมือนกันนะครับดำดำ จำพิมพ์ทรงให้แม่นนะครับเหรียญก็จะแตกต่างนิดๆหน่อยๆนะครับ ถอดบล็อกมาใหม่เป็นบล็อกเสริมนะครับรุ่นสาม นี่เลยถ้าเกิดว่า ไปเช่าพระตามบ้านนะ ไม่รู้เลยอย่างนี้นะครับนี่ หลวงปู่โต๊ะรุ่นสร้างโรงเรียนนะครับ ปีหนึ่งหก เป็นผมก็ไม่รู้นะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะจำพิมพ์ทรงนะครับนี่ด้านหน้านะ รุ่นสร้างโรงเรียนนะครับนี่ด้านหลังที่เขียนว่าอนุสรณ์สร้างโรงเรียนรูปช้างนะครับ ถือตาช่างนะครับ เป็นพระพิมพ์สวยงามนะครับหลวงปู่โต๊ะนี่ก็จะเป็น น่าจะเป็นพระพุทธนะ พระสมเด็จฐานสิงห์หลังตาช่างนะครับนี่หลังตาช่างนะ นี่เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับหลังเป็น ตาช่างนะครับนี่ เนื้อหามวลสารจำพิมพ์ทรงให้แม่นนะครับเผื่อจะไปซื้อพระที่ พระหมอพระบ้านนะครับเผื่อได้มาสักหนึ่งองค์ก็ถือว่าดุดแล้วนะผมว่านะ อันนี้เป็นรุ่นหนึ่งหกเหมือนกันนะครับ หนึ่งหก หลังตาช่างเป็นเหรียญนะครับเหรียญตาช่าง นี่เขาแกะกรอบมาละนี่ครับจำพิมพ์ส่งเหรียญไข่เกลียวเชือกนะ ปุโตะหลังจะเป็นตาช่างนะครับรุ่นสร้างโรงเรียนปีหนึ่งหก มีเนื้อนวะลมดำนะครับ มีโค้ดชัดเจนนะ บางนี้ก็จะต่อโค้ดที่สังกตินะครับนี่ต่อโค้ดนะครับ นี่นะครับ ต่อโค้ด โค้ดยันนะครับ สวยเลย อีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าถ้าเกิดว่าไม่มีชื่อเล่นท่านนะ ก็จะไม่รู้ว่าเป็นพระครู วิริยะกิตินะครับหรือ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 หลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ออกปีหนึ่งสี่นะครับเป็นเหรียญ รูปเหมือนของหลวงปู่โต๊ะอีกหนึ่งพิมพ์นะครับหลังเป็นพระพุทธนะ ปีหนึ่งสี่ อืมเนื้อเงิน เป็นเหรียญค่อนข้างสวยนะครับ ทองแดง ต่อไปก็เป็นเหรียญพัดจุดหลวงปู่นะ สร้างเยอะเลยนะหลวงปู่ปีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะ อืม พัดยศพิมพ์ใหญ่เนื้อเงินนะครับ ปีหนึ่งหกนะสวยงามมากนะครับ โค้ดชัดเจนนะนี่โค้ดครับ โค้ด นี่ เนื้อเงินนะ ไปต่อด้วยเนื้อนวะโลหะนะครับ เนื้อนวะโลหะ ยี่สิบนะครับ สวยนะครับ พิมพ์ยังเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับตอนนี้พิมพ์ใหญ่ทองแดง คูด ปัดประดูชิมพลีนะครับปีหนึ่งหกยี่สิบธันวานะ สวยนะครับ ส่งออกนิดหนึ่งโอเค ไปต่อนะครับเหรียญ พิมพ์ทรงสวยงามเลยนะครับเนื้อทองแดง เป็นยอดนิยมตอนหลวงปู่โต๊ะนะตอนนี้เหรียญพัดยศนะครับ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับต้องใช้เหรียญรุ่นนี้เลยเหรียญพัดยศหลวงพ่อ หลวงปู่โต๊ะนะครับต่อไปเป็นเสมายันตรีนะครับนี่ในทองคำ มีหมายเลขกำกับนะครับสร้างไว้เก้าสิบเก้าเหรียญนะครับนี่ เนื้อหน้าห้าสิบเหรียญเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองแดงนะครับสองหมื่นเหรียญ จำพิมพ์ทรงให้แม่นนะครับเพื่อนๆนี่ไปอย่างเร็วนะครับ หนังสือผมเพิ่งเอาออกมาวันนี้นะครับมาถ่ายให้ดูกันนะครับว่า พิมพ์ทรงนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะ เสมายันตรีเป็นยังไงนะครับ นี่ เป็นเหรียญน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะครับ เสมายันตรีหนึ่งเจ็ด ยันตรีนี่สิงเหนะครับ เขียนว่าอายุครบแปดสิบสี่ปีขึ้นห้าค่ำขึ้นแปดค่ำเดือนห้า นะครับ สวยเลย ทองแดงนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปด นี่หนึ่งแปด พัดยศ ฉลองอายุนะครับ แปดสิบเก้าปี หลายเนื้อนะเนื้อเงิน เนื้อเงิน เนื้อเงินหลังพัดยศนะครับนี่สวยงามเลย หอมกลิ่นใหม่มากเลยนะเพิ่งเพิ่งแกะแกะมาวันนี้เลยนะครับสำหรับหนังสือหลวงปู่โต๊ะนะ ปรากฏพระไม่นานมากนะครับ เพิ่งหยิบออกมาให้ชมกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆนะครับไปมาพระตามบ้านได้จำทรงไว้ได้นะครับจำปีจำพศนะครับตำหนิเดี๋ยวเข้ามาว่ากันอีกทีนะครับ จำปีจำพศไว้ว่าเป็นหลวงปู่โต๊ะรุ่นไหนนะครับไว้เป็นวิทยาทานในการศึกษาและสะสมและซื้อขายนะครับ ตัวจริงค่อนข้างหายากครับตอนนี้ ถ้าไม่ใช่ คนที่ก่อนๆเก็บนะ ก็ราคาเหรียญเข้าไปไกลแล้วนะครับ นี่เป็น ฉลองอายุครบนะครับหลังพัดยศ นวะ นี่ถ่ายแบบเร็วๆให้มาดูกันนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นเยือนอินเดียก็น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับนี่หลวงปู่โต๊ะน่าใช้มากนะครับสร้างทองคำหน้าเงินนวะทองแดงนะครับ นี่เริ่มหน้าเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลัง เยือนเขียนว่าวัดประดู่ชิมพลีนะครับกรุงเทพมหานครเยือนอินเดียปีสาม ปีหนึ่งเก้านะครับ สองหนึ่งเก้า สวยนะครับ เป็นพิมพ์พระที่สร้างมาสวยอีกหนึ่งรุ่นนะครับ และมีผู้เช่าเก็บกัน เยอะเลยนะครับ เนื้อนวะ เนื้อนวะนะครับ นวะด้านหลังเขียนว่าอินเดียนะครับประดู่ชิมพลี เยือนอินเดียนะครับ นะครับนี่ นี่ก็เป็นเหรียญพระยศปีสองหนึ่งนะครับ พระยศเล็กนะครับ พระยศใหญ่นะครับ นี่ต่อโค้ดชัดเจนนะจำเพื่อนๆจำโค้ดนะปีพระยศเล็กนะปีสองหนึ่งนะ สวยนะครับ วัดประดู่ชิมพลีนะครับ จำพิมพ์ทรงไว้ให้แม่นนะครับ นี่จากวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ ถ้ำสิงโตทองก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ หลวงปู่โต๊ะ ปีสองศูนย์นะครับถ้ำสิงโตทองนะครับ เป็นอีกวัดที่ได้รับความนิยมอย่างสูงเหมือนกันนะครับสำหรับหลวงปู่โต๊ะประดู่ชิมพลีนะครับเหรียญยอดนิยมนะครับ ครับ เหรียญนี้นะครับนี่ถ้าไม่รู้นะเหรียญ อาริศรีอริยเมตไตรนะครับลงเจตลาดภูปีสองสี่เก้าห้าเลยนะโอ้โหเป็นเหรียญจีนนะ เพื่อนๆไม่รู้ไม่ได้เขียนชื่อไม่เขียนอะไรเลยนะครับจำไว้นะเพื่อนๆนะครับนี่ เหรียญปู่โต๊ะนะครับนี่ ได้หลวงปู่สดหลวงปู่ลี่ช่วยกับปลุกเสกหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับหลวงปู่แพรวัด พิกุลทองนี่เพื่อนๆจำไว้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับเหรียญนี้เหรียญสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะเสกนะครับ สองสี่เก้าห้าเลยนะเหรียญเก่าเลย เผื่อโดนกินตับมานะครับเพื่อนๆจำพิมพ์ทรงไว้แม่นี้เป็นเหรียญล้อแม็กนะครับต่อไป ล้อแม็กใหญ่ล้อแม็กใหญ่นะครับเนื้อทองคำ ไปอย่างเร็วเลยนะนวะนะครับนวะโลหะ จำพิมพ์ทรงไว้ให้แม่นนะครับ นี่จะมีโค้ดนะดอเมกนะครับ โค้ดขอบเหรียญนั่นน่าสังเกตดูนะครับ จะมีขอบเหรียญโค้ดตัวหน้าอยู่ โค้ดขอบเหรียญนะครับ ต่อไปเป็น ปกใบมะขาม ปีหนึ่งปีสองหนึ่งนะครับสองหนึ่งหลังเงินตรี ปกมะขามได้สร้างประมาณ สองพัน องค์นะครับ ทองคำเงินนวะ เหมาะ สำหรับคนทุกรุ่นทุกวัยนะนะบุ พระปกมะขามนะครับเป็นพระปกพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับเหมือนปกทั่วไปนะแต่ด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับ ต้องใช้ความชำนาญในการดูนิดนึงนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เราไม่รู้จริงๆนะถ้าไม่ไม่เขียนชื่อหลวงปู่นะ ยอดขุนพลพิมพ์หยดน้ำปีสองหนึ่งนะครับนี่ยอดขุนพล นี่จำพิมพ์ไว้นะครับตอกโค้ดไว้นะ ด้านหลังเหรียญนะครับ อ่าถ่ายชัดๆนะครับ นี่เป็นพระยอดขุนพลหลวงปู่โต๊ะนะครับพิมพ์หยดน้ำเนื้อเงินนะ เนื้อเงินเนื้อทองแดงนะครับ ผมถ่ายอย่างเร็วนะครับ เพื่อเป็นการ ไม่เสียเวลาแล้วก็ เพื่อนๆค่อยๆพาไปศึกษากันต่อนะครับ เพื่อไปเช่าพระเหมาพระตามบ้านได้มี ภาพไว้ประกอบในการเช่านะครับว่า พระแต่ละองค์เนี่ยเป็นของหลวงปู่โต๊ะเป็นพิมพ์อะไรบ้างราคาก็ลดหลั่นตามความนิยมนะครับ อย่านึกว่าเออเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะแล้วจะแพงทุกรุ่นนะครับเฉพาะบางรุ่นนะครับ แต่จำพิมพ์ทรงให้แม่นนะครับนี่เนื้อตะกั่วหนึ่งหกนะครับหนึ่งสี่นะครับหนึ่งสี่ขอขออภัยนะครับเป็นหนึ่งสี่ หลวงปู่โต๊ะ ถ้าเกิดเขียนคำว่าหลวงปู่โต๊ะจะเป็นการง่ายในการหานะครับแต่ถ้าไม่เขียนก็เพื่อนๆก็จำไว้นะครับ ได้หนังสือเล่มนี้ไปแล้วก็ จำพิมพ์ทรงนะครับ นี่ตะกั่วรุ่นสองปีหนึ่งหก รุ่นแรกหนึ่งสี่นะครับ สังเกตง่ายๆนะรุ่นแรกจะไม่มีเขียนตัวอักษรอะไรเลยเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะอย่างเดียวนะครับ เป็นสี่ พอมาหนึ่งหกก็ได้เขียนหน่อยนะครับนี่รอบรอบตัวเหรียญนะรอบตัวพระนะครับ พระครู วิริยกิติ หลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นพิมพ์ทรงที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ บางคนรู้ชื่อท่านนะแต่ไม่รู้ชื่อเล่นนะ อย่างเงี้ย ไปเจอตามมาพระครูวิริยกิติ ถ้าไม่เขียนหลวงปู่โต๊ะไม่รู้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมีครบหมดแล้วนะครับ search เน็ตแป๊บเดียวก็เจอแล้วนะครับ นี่รุ่นสามนะครับ สวยงามปีหนึ่งหกนะ นี่มาเจอ ตะกั่วรุ่นสี่รุ่นสุดท้ายปีหนึ่งเจ็ดนะครับ สมเด็จเนื้อตะกั่วของหลวงปู่โต๊ะนะครับไม่ได้เขียนอะไรเลยนะค่อนข้างจะดูยากเหมือนกันนะครับ นี่เป็นตาเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่ว ปิดตาเนื้อตะกั่ว นี่ปิดตาตะกั่วหนึ่งเก้านะครับ เพื่อนๆจำพิมพ์ทรงไว้แม่นนะครับ จะมีโค้ดอยู่นะบางองค์ก็ไม่มีนะ ตาเนื้อนวะนะครับ นี่เป็นตาเนื้อนวะ นวะโลหะสองสามหลวงปู่โต๊ะนะครับแล้วก็ยังมีชื่อเขียนอยู่นะ แต่พวกนั้นไม่มีนี่คือต้องอาศัยความจำเอานะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่นิยมนิยมเหมือนกันหลวงปู่โต๊ะนะครับรุ่นสร้าง สร้างอะไร ธนาคารกรุงเทพนะครับพระปิตาธนาคารกรุงเทพ นี่เลย พิมพ์ทรงเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเวลาจะตอกโค้ดครับนี่ตรงนี้นะ เพื่อนจำไว้นะครับ ทางดนตรีนะ อีกหนึ่งองค์ที่ผมชอบเหมือนกันนะครับเป็นพิมพ์ทรงที่แขวนได้นะครับ พระปิตาหลวงปู่โต๊ะปีสองสามนะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ด้านหลังก็จะไม่เขียนอะไรนะ แต่มีโค้ดตอกไว้นะครับนี่ตรงกลางจะจานไว้ด้วย ต่อไปเป็นพระชัยวัฒน์นะครับรุ่นสายฟ้าพระกิ่งชัยวัฒน์หลวงปู่โต๊ะนะครับ กิ่งชัยวัฒน์หลวงปู่โต๊ะมีโค้ดตอก ดูง่ายนะครับถ้าเกิดมีโค้ดตอกอย่างนี้เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ชัยวัฒน์องค์เล็กนะหลวงปู่โต๊ะนี่ ชัยวัฒน์เนวะนะครับ สวยงามเลยนะครับนี่พระชัยวัฒน์พระปวเรศนะครับชัยวัฒน์ปวเรศ จำนวนสร้างก็เยอะอยู่นะครับ ห้าพันองค์ ไม่รวมทุกเนื้อนะครับเราจะแยกเนื้อไปอีกเนื้อทองคำ เนื้อเงินเนื้อนวะนะครับตัวนี้จะเป็นสามสามเนื้อหลักๆเนื้อทองแดงนะครับ เจ้าแม่กวนอิมก็เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลี เจ้าแม่กวนอิมจำพิมพ์ทรงไว้นะครับ เผื่อไปเช่าเหมาพระตามบ้าน จะได้ ทราบว่าเป็นของหลวงปู่โต๊ะหรือไม่นะครับ พระนาปกนะครับพระนาปก ปีสองสามเหมือนกันนะครับ ปีสองสาม สวยนะครับพระนาปก นี่พระนาปก นี่จำสามฐานนี้นะพระนาคปก ปุตโตะนะครับ ปั้นรูปหล่อใต้ฮ่องกงนะครับ หนึ่งหกนะครับ นี่เลี่ยม เลี่ยมทองมาเลยนะหยดน้ำพระประธานนะครับ หลวงปู่โต๊ะ นี่กัน พระประธานนะครับหลวงปู่โต๊ะ สองห้านะครับวัดสิงโตทอง วัดถ้ำสิงโตทองนะครับราชบุรี สองห้านะครับ บีสองสามนะ ยอดนิยมมากนะครับตอนนี้ของหลวงปู่โต๊ะทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับมีราคาหมดเลย พระใบโพหลวงปู่โต๊ะปีสองสามนะครับนี่ ไปอย่างเร็ว เอาสมองนิดนึงนะครับนี่พระใบโพนะ ทั้งหมดแล้วนะครับนี่มันเป็นพระติดรางวัลนะครับ มาดูพระ นี่พระชัยน้ำมนต์ พระชัยน้ำมนต์นะครับ ปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกนะครับ จัมโบ้ หลวงโต๊ะนี้ได้รับความนิยมตั้งแต่ปีหนึ่งศูนย์ถึงปีสองสามนะครับ เป็นพระที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับตอนนี้ราคานี้ จับต้องได้อยู่นะยังไม่แพงมากนะครับบางรุ่นก็เป็นหลายๆแสนนะครับ นี่ปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับ ข้ามไป พระสมเด็จ ชุนวานนะครับ ไม่มีชื่อเขียนก็ไม่รู้นะ เนื้อชันมาปีหกแปดโอ้โหนานมากนี่ เตารีดใหญ่ นางพญา บุโตะนะครับ เก่าเลยนะครับ ต้องจำพิมพ์ทรงไว้ให้แม่นนะครับ นี่เป็นสังกัจจายนะครับสังกัจจาย จำบุโตะเยอะมากนะครับปกโพยุคต้นนะ บนนี้หลายตังค์นะหลายแสนเลยนะครับ ปกโพ สมเด็จฐานสิงห์ ปกโพนะครับ จันลอยจันลอยหนึ่งแปดนะครับนี่จันลอย จันลอยสวยเลยนะครับจันลอย นี่เป็นสมเด็จขาสามเหลี่ยมขาโต๊ะนะครับ สามเหลี่ยมขาโต๊ะนะ พระประธานสองหนึ่งยันตรีนะครับ เก็บบัวสองหนึ่งไม่ ไม่เขียนชื่อนี่ไม่รู้นะว่าเป็นเก็บบัวสองหนึ่งนะครับ จำพิมพ์ทรงไว้ให้ดีนะครับเผื่อไป มาพระตามบ้านลูกค้าจะได้จำพิมพ์ได้นะครับ ว่าเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ พระผงของขวัญนะครับพระศิวลี นี่ เป็นคะแนนนะครับคะแนนคะแนนหลวงปู่โต๊ะ เยอะนะครับเยอะมาก แล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ในช่อง masongduu นั้นนะครับ อันนี้ก็เป็น ตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับ เหรียญคณาจารย์ ที่มีผู้คนนิยมชมชอบนะครับเล่นหา นี่นะครับล็อกเก็ต นี่เพื่อนๆจำไว้นะครับนี่ ลงเจตลาดภูนะครับสังกระจายสองสี่เก้าห้าเลยนะครับนี่ เราได้ซื้อ ซื้อพระเอาตามบ้านจะได้ไม่หลงนะครับ ไว้ดูเป็นวิทยาทานกันนะครับ ปิดต่อ นะครับก็ ฝากไว้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับฝากไว้ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะครับกดฝากกดไลค์กดแชร์ในช่อง masongduu ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปตั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ